สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาแจกโค้ด skin RoV นะคะ จะมีทั้งหมด 5 skin เนาะ แล้วก็จะมีเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ไปลุ้นกันเองแล้วกันว่าจะได้อะไรเนาะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ซึ่งโค้ดนี้นะคะสามารถใส่ได้ถึงวันที่ 3 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ยังไม่พลาดเด้อ ก็ยังใส่ได้นะ จริงๆก็แจกนานแล้วแหละ เราเพิ่งมีเวลาทำคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม RoV อะไรใหม่ๆเนาะ วิธีการใส่โค้ดนะคะ กดมาตรงหน้าrovกิจกรรมนะคะ ทุกคน และเสร็จแล้วนะคะ ก็กดมาตรงนี้จะเป็นแลกไอเทมโค้ดจะเป็นรูปน้องอลิสนะคะ ทุกคนเน้นย้ำนะว่ารูปน้องอลิสถ้าไปใส่ที่รูปคนอื่นเนี่ยจะไม่ได้นะ อะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
รอโหลดสักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็โค้ดจะเป็นโค้ดนี้เลยนะคะ สามารถกดหยุด pause แคปภาพไว้ดูหรือว่าพิมพ์ไว้คัดลอกก็ได้นะคะ จะเป็น Welcome June นะคะ ถ้าโค้ดใส่ได้จริงแน่นอน 100% นะคะ ถ้าโค้ดใส่ไม่ได้จริงไม่เอามาแจกนะทุกคน อะเสร็จแล้วกดแลกไอเทมโค้ดไปเลยนะคะ ซึ่งมันจะขึ้นว่าแลกรับไอเทมสำเร็จ แต่ของเรามันขึ้นแบบนี้ เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการแลกไปก่อนแล้วเนาะ คือก็ลองแลกก่อนเผื่อไม่ได้อะไรอย่างงี้นะ แต่ก็ได้แล้วนะ ของรางวัลนะคะ จะเข้าในกล่องจดหมายนะคะ ตอนนี้อ่ะก็จะมาละ เป็น Event Reward ก็ ขอขอบคุณนะคะสำหรับลูกแก้ว เนาะ ขอขอบคุณวันหลังไม่ต้อง เหมือนมันก็ต้องแบบไปลุ้นเอากันอีกทีนะคะ ว่าจะได้เป็น skin หรือว่าได้เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะคะ ชิงของรางวัลมากมายแค่กรอกโค้ดนะคะ ใครที่ ได้ skin ก็คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะคะ ว่าได้เป็น skin ตัวอะไรแต่เราได้ ได้ลูกแก้วแล้วมาก็ถือว่าก็โอเคไม่ได้แย่ละกันสำหรับโค้ดแจกฟรีประจำวันนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ